โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FixGaming ครับผม วันนี้อยู่เกม Black Desert Online นะครับ หลังจากที่คนได้ดูเมื่อตอนต้นคลิปไปเนาะก็น่าจะทราบแล้วว่าวันนี้ผมจะมาอัปเดต combo ของโดซาสืบทอดหรือ Dosa Succession นั่นเองนะครับ หลังจากที่มีคนขอใน live stream ค่อนข้างเยอะนะครับ เกี่ยวกับโดซาสืบทอดเนาะ วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแล้วก็ปรับปรุงเนื้อหาของ add-on ให้ด้วย ตัวเนื้อหาทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมดีกว่าครับไป let's go ก่อนจะเข้าไปดูเนื้อหากันในเกมนะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆจริงๆฮะที่กดสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Subscription ในฝั่งของ Soup Live กับ Twitch ที วี หรือจะเป็น Membership ในฝั่ง YouTube ขอบคุณมากๆจริงครับที่สนับสนุนกันนะครับ มันจะเป็นกำลังใจแล้วก็จะทำให้ผมยังคงคอนเซปต์ของตัวตัวเองได้ในคลิปวิดีโอต่อๆไป ขอบคุณมากๆจริงฮะที่เลี้ยงข้าวขอบคุณที่ให้อาหารปลาขอบคุณมากๆครับ ต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัวโดซาสืบทอด ผมจะมาบอกเรื่องจุดเด่นจุดด้อยของโดซาสืบก่อนแล้วกันนะ โดซาสืบทอดเนี่ยเป็นตัวละครที่โจมตีระยะใกล้นะ มันเอาหน้าไปไถมอนนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดคุณเอาไปฟาร์มเนี่ยโอกาสที่จะโดนมอนตีตายค่อนข้างสูงนะ เนื่องจาก skill ดูดเลือดโดซานะมันมีค่อนข้างจำกัดนะครับ แล้วก็เวลาดูดเลือดเนี่ยมันจะใช้ front guard รับซะส่วนใหญ่ ผมให้ดู skill ที่ดูดเลือดที่ใช้ประจำประจำนะ ก็จะเป็นท่านี้ครับ Shift E Shift Q ก็ Shift C นะสามหน้านี้คือท่าหลักที่ใช้ในการรีเลือดของเราเนาะพยายามใช้แล้วก็ดูหน่อยละกันนะครับ ที่อันตรายสุดน่าจะเป็น Shift E นะครับ Shift E เนี่ยมันเป็น front guard ก็จริงแต่ตอนฟันไปแล้วเนี่ย ให้พยายาม dash ออกทันทีนะ เพราะว่ามันไม่มี protection อะไรเลยนะครับ อันดับแรกก็คือคุณจะโดน damage เต็มนะ ส่วนตัว Shift Q กับ Shift C เนี่ย มันจะเป็น super armor นะครับคุณก็ต้องเอาหน้าถ่ายนะ แนะนำให้ใช้ต่อกันไปเลยนะ ถ้ากรณีฟาร์มมอนนะครับ เพื่อเพิ่ม damage แล้วก็ดูดเลือดที่เยอะขึ้น อีกหนึ่งข้อเสียของโดซานะครับ ถ้าเกิดคุณไปฟาร์มมอนที่มีจำนวน monster ค่อนข้างเยอะนะครับ คุณจะโดน monster นะเข็นเราออกจากจุดนะ หลายคนน่าจะทราบอยู่แล้วว่าตัวโดซาสืบทอดเนี่ยมันมี skill ที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็น skill ออกไปด้านหน้าของตัวเองเท่านั้นนะครับ จะไม่ได้ค่อยได้มี skill รอบตัวเท่าไหร่ skill รอบตัวเนี่ยจะมีแค่ตัว shift คลิกขวาเท่านั้นนะครับ จะเป็นอันนี้ เท่านั้นนะที่เป็นรอบตัวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น skill ทิ่มออกไปด้านหน้าหมด นะ จะมีอันนี้นะครับนะด้านหน้า ด้านหน้า นี่ก็ข้างหน้า แล้วนี่ก็ข้างหน้าครับ นี่ก็ข้างหน้าเหมือนกันต้องระวังนิดนึงนะ เวลาโดนมอนเข็นอาจจะต้อง reposition ตัวเองกลับมาให้อยู่ใน พื้นที่ที่โจมตีมอนได้ด้วยนะครับอันนี้ต้องระวังด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับโดซาสืบทอดนะ เนื่องจากมันเป็นตัวละครที่โจมตีระยะใกล้เนาะเรื่องการ pull มอนหรือการ poke มอนเข้ามาตีเนี่ยก็จะค่อนข้างยากนิดหนึ่งครับ เทคนิคของผมก็คือใช้การ dash เข้าไปตีเลยนะครับ dash เข้าไป dash เข้าไปตีเคาะเรียกมอนมาเลยแล้วค่อยกลับ ผมจะไม่ใช้ skill shift C shift Q อะไรพวกนี้จะไม่ใช้นะครับ เพราะว่าตัว damage ของ shift C กับ shift Q เป็น damage ที่แรงที่สุดแล้วไปใช้ pull มอนมันค่อนข้างเสียดาย อันนี้คือข้อเสียของมันนะครับ ส่วนข้อดีของมันนั่นก็คือ protection มันหนายกตัวอย่างเช่น front guard เนี่ยมันจะเยอะมากๆนะถ้าเทียบกับตัวของ อ่า ถ้าเทียบกับตัวของโดซาเวกแล้วอ่ะ protection ของโดซาสืบทอดจะหนากว่าเยอะมากๆ การฟาร์มมอนมันก็จะง่ายถ้ากรณีที่ front guard ไม่หมด แล้วก็ความแรงของมันการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยตอนนี้ผมบอกเลยว่าเคลื่อนที่ของมันค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะถ้าที่ผมลองเล่นนะครับ อันนี้คือข้อดีแล้วก็ข้อด้อยของโดซาสืบทอดที่ผมเล่นมาแล้วผมรู้สึกประมาณนี้นะครับ ส่วนคนอื่นจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เขาเลยนะครับ อันนี้เฉพาะตัวผมคนเดียวเท่านั้น เรามาดูตัวของที่เปลี่ยนไปของ skill add-on กันดีกว่านะครับ add-on เนี่ยผมจะใส่เป็นประมาณนี้นะครับแต่ผมขออธิบายนิดนึงนะครับ ในส่วนของคาเวลเนี่ยผมจะเอามาใช้แทน Twin Slash นะครับ เนื่องจากว่าคาเวลถ้าคุณดู damage ตอนนี้มันถูก buff damage มาเป็น หกพัน เนาะทำให้มันโจมตีได้ สี่ฮิตแล้วฮิตที่ สี่ กับฮิตที่สองมันจะเป็น สองฮิต ซึ่งความเร็วในการโจมตีมันค่อนข้างเยอะ ถ้าเทียบกับตัวของ ถ้าเทียบกับตัวของ Twin Slash Twin Slash จะค่อนข้างช้ากว่า แล้วก็ Twin Slash เนี่ย damage จะเบากว่าด้วย เอามาอธิบายสำหรับตัวของคาเวลเนาะอ่ะโอเค สามารถ pause ได้นะครับ ถ้าใครที่ตามมาจากคลิปเก่านะครับ ให้ปลดล็อกตัวของคาเวลออกด้วยนะครับปลดปกติผมจะล็อกไว้เนาะ คาเวลตอนนี้ผมจะเหลือแค่ดาวพาวเท่านั้นนะครับ ที่จะเป็นตัวของ ที่ล็อกไว้ตัวนี้เท่านั้นนะ ตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะมี skill กิ้งที่เราไม่ได้ใช้เนาะตอนนี้จะเหลือล็อกแค่สอง skill เท่านั้นนะครับ มาในส่วนของ combo ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ ด้วยความเร็วปกติแล้วก็จะมาอธิบายฟังว่าต้องกดอะไรยังไงประมาณไหนบ้างนะฮะปะ เริ่มเลยละกันนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ไปครับ ต้องบอกก่อนว่า damage หลักของ Dosa จะมาจาก skill อยู่แค่ประมาณ หก skill เท่านั้นนะครับนั่นก็คือ Shift Q Shift C Shift F Shift คลิกขวา Shift E นะครับ Shift คลิกขวา Shift E แล้วก็ Shift คลิกซ้าย damage หลักของเขาจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับจะมาจากแค่ หก skill นี้เท่านั้น เพราะนั้นผมจะพยายามวน หก skill นี้ให้ได้ต่อเนื่องกันในทุกๆ combo เรามาเริ่มวิธีการกดกันนะครับผมวิธีการกดปุ่ม combo ของผมนั้นก็คือเริ่มที่ dash ครับ dash หนึ่งทีนะคลิกขวาครับ หลังจากคลิกขวาให้กดขึ้นคลิกขวาต่อนะครับแล้วก็คลิกขวาค้าง แล้วก็คลิกขวาหนึ่งทีนะครับ ให้ได้ add-on นะ พอ add-on มันขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ใช้ shift คลิกขวาครับ Shift E นะดูดเลือดแล้วก็ปล่อยไปนะครับอ่ะโอโอเค กรณีที่ monster มาเยอะๆแล้ว front guard เราจะหมดนะครับ เราสามารถ cancel ตัว Shift E ได้ด้วยการ dash ไปข้างหลัง monster เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ปึ๊บ dash เข้าไปตีข้างหลัง monster ได้ ก็จะเพิ่ม damage back attack ได้อีกนะครับ แล้วต่อไปก็ตามด้วย Shift Q ครับ และ Shift C ต่อเนื่องเลย หลังจากนั้นนะครับมี สอง ทางเลือกจะให้กดนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณต้องการจะไปหลัง monster เนี่ยให้คุณกด spacebar หนึ่งทีนะครับ เพื่อกระโดดข้าม monster มานะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการจะไปหลัง monster นะครับ ให้กดตัวของระบำห้าหกนะครับ skill นี้ skill รวม ห้าหก Dual Slash นะครับแล้วต่อด้วยคลิกขวาครับ ถ้าเกิดคุณไปกระโดดไปหลัง monster นะครับ ก็กด Dual Slash อีกทีหนึ่งแล้วก็กดคลิกขวา ตามด้วย Shift F ครับ F เสร็จ Shift คลิกซ้าย แล้วก็คลิกขวาก็ได้นะครับ แล้วก็วนกลับมาเหมือนเดิมครับปึ๊บประมาณนี้กดช้าๆทวนกันให้ดูอีกครั้งนะครับสำหรับตัว combo นะ dash นะครับ เราจะ dash ก็ได้หรือว่าจะคุณจะกด C แล้วก็คลิกขวาก็ได้ C คลิกขวาก็ได้เหมือนกันมา skill เดียวกันนะโอเคนะครับ ก็ผมให้เป็น dash ดีกว่าให้ได้ง่ายๆปึ๊บขึ้นคลิกขวาครับคลิกขวาค้างคลิกขวาหนึ่งที shift คลิกขวา Shift E Shift Q Shift C ถ้าต้องการจะไปหลัง monster ให้กด space bar เนาะ แล้วก็ใช้ skill รวม ห้าหก และอ่า Dual Slash นะครับ คลิกขวา Shift F Shift คลิกซ้าย จบด้วยคลิกขวา อ่า ประมาณนี้ Dash ครับ คลิกคลิกขวา คลิกขวาค้าง คลิกขวาหนึ่งที คลิกคลิกขวา Shift E ไปข้างหลัง monster Shift Q Shift C Dual Slash คลิกขวา Shift F Shift คลิกซ้าย คลิกขวา นี่ไง จบด้วย Rising Slash ซะด้วย โอเคนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูเนาะสำหรับ combo นี้นะ ผมเองก็ถ้าเล่นโดซาสืบก็จะใช้ combo นี้แหละ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ ใครที่ติดปัญหาตรงไหนสามารถพิมพ์คุยกันได้ใต้คลิปนะ หรือถ้าอยากจะเสนอให้ผมไปทำอะไรให้สามารถมาพิมพ์คุยกันได้ใต้คลิปเหมือนกันนะฮะ ส่วนใครที่อยากจะคุยกันสดๆถามตอบสดๆเนี่ยไปคุยกันช่วง live stream ได้นะครับผม stream สามช่องทางเหมือนเดิมนะครับ ที่ ซูปไลฟ์ ดอท คอม ทวิต ดอท ที วี แล้วก็ ยูทูบ ดอท คอม นะ ทั้งสามที่ตามด้วย FixGamingTH นะครับ stream พร้อมกัน สาม ช่องทางเลยนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาตอนนี้ขอล็อกเป็นช่วงไม่มั่นใจว่าบ่ายสามหรือบ่ายสี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อาจจะลากอาจจะลากไปถึงทุ่มหนึ่งสองทุ่มอะไรอย่างงี้ว่ากันส่วนเสาร์อาทิตย์น่ะไม่ตายตัวนะว่าจะมา stream หรือเปล่าเพราะว่าถ้าว่างก็จะมาเพราะว่าผมไงต้องมาฟาร์มอยู่แล้วยังไงไว้เจอกันในช่วง stream ก็ได้นะฮะไปแล้วดีกว่านะครับคลิปวิดีโอนี้คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คอนเทนต์ต่อไปจะเป็นไงนั้นกดติดตามครับไปแล้วดีกว่าเจอกันทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ